สวัสดีครับ จากคลิปที่ผมเปิดหัวไปนะครับว่าวันนี้ผมจะมา ทำการวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักทุเรียนนะครับหมอนทองนะ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองที่เพิ่งตัดมา วันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งสุก ทั้งหามแล้วก็ดิบ นี่นะครับเป็น ทุเรียนที่กำลังเป็นกระแสนะครับลาดำนะ เนื้อดีอยู่แล้วส่วนนี้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนไม่ตกทิ้งช่วงเลยครับ ทิ้งช่วงมานานทุเรียนก็ จะมีไส้ที่แห้งนะครับเนื้อดีนะ โอเคนะครับผมเองนะผมอยากทดสอบมานานแล้วผมก็ค้าขายทุเรียนมานะครับ มีประสบการณ์มานะครับ ทุเรียนได้บ้างไม่ได้บ้างขาดทุนบ้างได้กำไรนิดนิดหน่อยหน่อยบ้าง บางทีก็เข้าเนื้อนะครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะน้ำหนัก มันซินะครับ เขาเรียกว่าซิคือน้ำหนักหายนะครับในทุกๆวันน้ำหนักจะหาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับสภาพอากาศ สภาพความชื้น ทุเรียนเปลือกหนาเปลือกบาง ตัดแก่ตัดอ่อน เราจะมาคำนวณหา วิธีการ จะหาจะทำยังไงให้ ให้ไม่ขาดทุนนะครับให้รู้หลักในการที่จะซื้อทุเรียนตั้งราคาขายทุเรียน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกดิบน้ำหนัก หนึ่งกิโลกับอีก ห้าจุดหก ขีดนะครับ หนึ่งกิโลกับ ห้าจุดหก ขีดเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ที่ขั้วเลยนะ ปากกาอยู่ไหน นี่นะครับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ดิบ โอเค อ่าดูลูกต่อไปนะครับ ลูกนี้หาม ลาดำเหมือนกันนะครับ อันนี้หามนะ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับหนึ่งกิโลจุดสองเจ็ด โลสองนะครับ หนึ่งกิโล จุดสองเจ็ด หาม มีอีกหาม โอเคนะครับ ลูกนี้สุก อ่าสุกแล้วเบาละ ลูกจะใหญ่หน่อยนะครับแต่สุกนะ หนึ่งจุดสี่เก้าโอเค หนึ่ง จุดสี่ เก้าสุก โอเคเอาชื่อย่อแล้วกัน โอเค นี่นะครับสามลูกนี้นะ อ่ามาแล้วครับ ขนาดนี้เวลาประมาณ คือเมื่อวานอ่ะ ผมลืม ชั่งน้ำหนักนะพอดีติดธุระนะครับขนาดนี้ก็ สองคืนละ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักนะครับ ว่าทุเรียนที่เราชั่งไว้ เมื่อวันที่สามนะ ว่าน้ำหนักจะหายไปกี่โลเนี่ยเริ่มจาก ลูกดิบก่อน ลูกนี้ นี่นะครับ หนึ่งจุดห้า คือโลโลครึ่งครับลูกดิบเดี๋ยวมาดูน้ำหนัก หายไปกี่โล ชึบ นี่นะ นี่คือลูกดิบนะครับ หายไปประมาณ ไม่ถึงครึ่งขีด เนี่ย นี่คือลูกดิบนะครับ พอยังแข็งอยู่ เนี่ยเริ่มปุๆบ้างละ เดี๋ยวมาดูลูกหาม ลูกหามน้ำหนัก หนึ่งจุดสองเจ็ด ชั่งไว้นะ นี่ นี่นะฮะสองคืนนะ นี่ครับสองคืนหายไปเดี๋ยวเราจะไปคำนวณกันเดี๋ยวจดไว้ก่อน แล้วเรามาดูลูกสุกอีกลูกนึงนี่ลูกนี้ลูกโตหน่อย น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ จากวันชั่งนะ สองคืนน้ำหนักจะหายไปกี่โล นี่ ลูกสุกจะหายเร็วมากเลยนะครับดูนะหายไปขีดหนึ่งเลย นี่ครับสองคืน ลูกสุกนี่ พร้อมแกะขายนะครับวันนี้ เพราะว่าหนามนิ่มแล้วจะเป็นเนื้อนิ่มนะ แต่ถ้า ลูกดิบเนี่ย ถ้าเป็นหมอนทองครับ เนื้อยังแข็งอยู่ครับข้างใน ถ้าจะเป็นกรอบนอกนุ่มในก็ยังไม่ถึงนะน่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้ นี่นะน้ำหนักสองคืนนะ หายไปลูกหนึ่งเป็นขีด แต่ถ้าเป็นลูกหามเนี่ย ก็กินได้ละ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน นี่นะครับลูกลักษณะแบบนี้อันนี้เนื้อหายไปไม่ ไม่ถึงขีดนะ นี่ จากวันตัดถึงวันที่พร้อมขายนะครับ เนื้อหายไปประมาณขีดหนึ่งอ่ะ เพราะว่านี้ผม ไม่ได้เร่งสุกหรือว่าบ่มอะไรผมปล่อยธรรมชาติเลย เนื้อก็จะหายไปประมาณขีดหนึ่ง ถ้า ซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยบาท ก็จะหายไปประมาณ สิบบาท ต่อหนึ่งกิโลนะจะหายไปประมาณสิบบาทนี่แหละถ้าซื้อมาหนึ่งร้อย ถ้ามีสัก ร้อยลูกมันก็จะหายไปร้อยหนึ่ง แต่ถ้าลูกโตกว่านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะ หนักน่าจะหายเร็วกว่านี้อาจจะเป็นลูกถึง สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะ ตั้งแต่ตัดวันตัดถึงวันขาย ถึงลูกค้านะครับเพราะนั้นก็ลองไปคำนวณกันดูนะอาจจะ ซื้อ หนึ่งร้อยในราคาหนึ่งร้อย ขายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบขายได้เร็วอันนี้มันอยู่ที่วิธีการบ่มของแต่ละคนอีกนะแล้วก็อุณหภูมิ ของแต่ละวันนะครับยิ่งร้อนก็ยิ่งสุกเร็ว ขายตลาดนัด ขายในอาคารขายในห้องแอร์มันก็จะอีกคนละสเต็ปหนึ่งนะครับความสุก ก็จะช้าลงไปช้าเร็วลงไปให้คำนวณนะครับมันก็ต้องมีค่าปอก ค่าขนส่ง สมัยนี้นะครับถ้า ไม่ชาร์จผู้บริโภคมาก เราก็จะเหลือกำไรไม่เยอะ ยังมีค่าถุงอีกค่ากองอีก เดี๋ยวนี้ยิ่งมี Delivery อีกแล้วสู้กันด้วยการดั้มราคา เอาลูกเล็กมาขายเอา ทุเรียนลูกเล็กๆอ่ะ มาจัดโปรจัดกล่องกันนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีการแข่งขันสูงนะครับใครที่คิดจะขายก็ ลอง คิดให้ดีนะครับมันไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะครับมันยังมี เงาะมังคุดหลากหลายนะครับให้ให้ถั่วเฉลี่ยนะแต่ถ้าเป็นทุเรียนอย่างเดียวนะผมว่า ต้องขายในที่ทำเลดีๆขายให้ออกให้เร็วที่สุด อย่างแถวโรงงานบริษัท ให้ออกเร็วที่สุดนะครับจะเป็นแนวทางที่ดี ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาแนะนำคร่าวๆนะผมก็ไม่ได้ได้เซียนไม่ได้อะไรหรอกแต่ทำมาก็ กว่าจะมามีกำไรนะครับใช้เวลานานนะกว่าจะรู้นะครับ เจอทุเรียนอ่อนก็แย่แล้ว ต้องเจอแดดเจอฝนเจออากาศอีกอันนี้นะครับก็ ถ้า ไม่สู้ก็แย่นะครับก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ